สวัสดีครับ เว็บไซต์ Klongdancartoys ดอท คอม ครับผมวันนี้เราจะรีวิวรถดุ๊กดิก เอ่อเฮลิเครื่องบินเลยนะครับผม เรียกไม่ถูกจะเฮลีหรือจะเครื่องบินนะครับผม อ่าตัวนี้นะครับล้อมีไฟคันใหญ่นะครับงานพลาสติกเกรด เอ เลยแข็งแรงมีลูกปืนทั้งด้านตรงคอตรงนี้และด้านล่างนะครับล้อมีไฟด้วยสังเกตว่าเราจะมีมันจะมีสวิตช์เปิดอยู่ตรงนี้นะครับเปิดปุ๊บมันจะหมุนอย่างนี้ใช้ระบบถ่านนะครับผม ขนาดความยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดความกว้างอยู่ที่ สามสิบหกจากฐานนะครับฐานล้อซ้ายไปขวานะครับความสูงสี่สิบหกเซนนะครับมีสีตามนี้เลยนะฮะเราไปดูใกล้ๆนะครับผมตรงนี้มีเสียงเพลงด้วยนะฮะกดปุ่มตรงนี้ อ่าก็จะมีไฟสองข้าง แล้วก็ไฟด้านหน้า พัดลมปิดก็ได้นะครับกดปุ่มสีแดง อ่าใบพัดจะปิดเลยนะครับผมตรงนี้ก็เป็น แต่นะฮะแข็งแรงมากล้อมีไฟด้วยนะฮะเดี๋ยวเรา ยกอันนี้ขึ้น อ่าเห็นไหมฮะ ด้านล่างนี่แน่นเลยนะครับไม่ใช่กลวงนะครับถ้าเป็นรุ่นถูกด้านล่างนี่จะไม่มีตัวปิดตรงนี้นะครับผมแล้วตรงนี้ก็จะเป็นล้อไฟ กลัวล้มนะฮะประมาณนี้ฮะล้อไฟ หน้าสองหลังสองนะครับผม โอเค พื้น งานสวยมาก ตรงนี้จะเป็นแบบโฟมนิ่มๆนะครับผมกันลื่นนะฮะจะเป็นแบบช้อน เอ่อ ที่นั่งตูดเรานะฮะรับตูดเราสบายมากตัวนี้แข็งแรง โอเคลักษณะ สินค้าก็จะประมาณนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เปิดกระดิ่งมาด้วยนะครับสวัสดีครับ